โอ้ครับผมอาจารย์ ออกตอนนกควันเสาครับผม ใหญ่ แป๊บเดียว ในจุดนี้ครับ นี่เอาตัวน้ำ ตัว ของเสียนินเอามาฝากครับมื้อนี้ ย่างออกมาพอถึง5 นาทีครับผมเหยียบแล้วครับอาจารย์ เห็นแต่ปิวใส่ค้อน ตบงุ่มบับไปหนึ่งครับผม ตอนเช้าๆครับผม โอ้ย เหยียบไว้โพดอาจารย์ ผู้กองเกียรติรถจอดอยู่นี่ครับเพิ่น ไปอยู่ใน หาดทรายพุ่นล่ะครับ ติดก็ยังเหียกเหียกเอาอีกอยู่ครับผม ไปเบิ่งต้นโตมันครับผม ที่แรกผมใส่ทิวแถวนี้ครับทิวใกล้ๆคนเนี่ย บ่ออกมาครับผม เอาต่อเลยครับผมเดี๋ยวผมเอา ขาตั้งกล้อง กัน เหยียบไว้เหยียบไว้ครับ นกเหยียบเพราะว่านก <coughs> ก็มาเข่าห้อมต้นอีกนะครับผม นกป่ากับคู่เป็นนกเสียงน้อยครับผมอาจารย์ เสร็จอีกแล้ว ได้ใจครับ หลังจากบ่ได้ออกโดนแล้วอาจารย์ เสียนินว่าบ่ได้ออกโดนแล้ว เอา ให้ติดสีโดนๆจักหน่อยอาจารย์ ให้ได้ใจจักหน่อย จุดนี้ ผู้กองเกียรติว่ามีนกอ่าง 2-3 ควมครับ เสียงหน่อยนกอ่างเสียงหน่อยครับ แถวนี้บ่รู้ว่าตัวใดเหยียบเท่านั้นละ แต่ว่าเป็นนกเสียงน้อยเหยียบ เอาให้ได้ใจไปเลยอาจารย์เพราะว่านกห้างตัว ใส่เสียงแบบเบียบเร็วแล้วอาจารย์มีมดแดงครับ ห้างมดแดงหนาแรงอย่างสิอาจารย์ ต้นกระเดา ปิวใส่ค้อนปั๊บบันหนึ่งอาจารย์เลย มันก็ตบลงกันแล้วค้อน โอ้ยยังไม่เหยียบไว้ <laughs> ที่วางได้อาจารย์เหยียบอีหลี เฮ้ย ต้นกระเดา ปกติ บ่ใส่กันดอกครับ <laughs> แต่ว่าผมใส่งาที่ว่าบ่มีมดแดงนะครับ บ่ติ่งแห้งเอาละ คู่อีกด้วย โกโก้โกโก้ด้วย บอกได้ใส่ฟังกันตลอดอาจารย์ โอ้เอาบอก เอาได้ความครับผม สักครู่อาจารย์ผมเอา ขาตั้งกล้องออกก่อน โอ้ย ครับผมสวัสดีอีกรอบครับผม เอาลงกันอาจารย์ นะครับผม นกเสียงน้อย แต่ละปีกลมอยู่หรอกครับอาจารย์แต่ละปีกลมอยู่ เปียกหางเปียกน้ำหมอกครับลงหากิน หางยังซุ่มๆอยู่ ปากแหลมๆเสียงหน่อยครับอาจารย์ทุกท่าน ครับ เหยียบดีแท้เหยียบดีแท้ เอาครับผมหานแต้มแรกแล้วครับอาจารย์ อ่ะต้นโตมันจักหน่อยครับผมเนี่ย ทำใจอยู่ครับผม เอายังมดแดง นี่ครับมดแดงความเสี่ยงครับ เลียนแบบอะไรหรอกอาจารย์เพราะว่า มันอันตรายมดแดงเต็มต้นอยู่ อ่ะครับผมพุ่นละ <laughs> ผมไปได้ถุงมานำอาจารย์ สำหรับนี่ก็พันแต่นกไม้ครับพันแต่นกติดเลยครับอาจารย์ปลาขาวมาพัน ปลาขาวมาพันแต่นกติดนะ เพื่อบ่ให้นกดิ้น แต่ว่าสำหรับนกเก่าเนี่ย บ่พันก็ได้ครับผม ทำงานแล้วครับทำงานแล้ว อาจารย์ เดี๋ยวก็สิใส่ <laughs> นะครับผู้กองเกียรติเพิ่นไปส่งอยู่ ในป่า โอ้ยมดแดงนี่อาจารย์ เก็บ ใบไม้ใบไหลยังบ่เนี่ย <laughs> มันบ่ได้ฟังเสียงได้ฟังเสียงคู่เสียเดียวอาจารย์ นกตัวนี้ก็ได้เต้น เปิดมาใส่ค้อนเลย ว่ามันกระดาษปิวใส่ค้อน บ่ได้โดดแห้งเลยอาจารย์ ปิวมากก็ตบบาบโลดอ่ะ ยังว่ากันครับผม ผมไปจับบ่ถนัดปานใดเด้ออาจารย์ครับ โอ้ขนร่วง ครับอ่ะโอเคอาจารย์ เสียงเล็กเสียงเล็ก ขนปลาออก อ่ะ ใส่ความครับผม เดี๋ยวลองขึ้นฟังเสียงเบิ่งหน่อยอาจารย์เนาะ ว่าเสียงมันสิเป็นแนวใดอาจารย์ฟังนำแหละ ครับผมอาจารย์ วันนี้ก็มีนัดกับผู้กองเกียรติมาหม่องเก่าแล้วครับ ใส่อยู่ในพ่วงเพิ่นครับ เพียดหนาๆเพิ่นว่า <laughs> อ๋อออกมาออกมาแล้วให้ครับหม่องนี้ นะครับเสียง นกต่อครับอาจารย์เสียงจังสั่นล่ะ ในดอนนี้ เหนียวอยู่ครับแต่ว่าคันเขาไปใส่ข้างในรอพ่องมีต้นหนึ่งงามๆได้อยู่ครับ เอาจังใดก็ได้เฉลยแต้มหนึ่งเราก็เลย ฟังเสียงเบิ่งน้ำกันล่ะครับผม ตามอ้อย บ่ทันนะทิวนี่ก็ดีครับนี่ทิวแถวนี้ ใส่ นกลึงนกแกนดีครับผม ต้นน้ำสาต้นหยัง มีโอกาสได้ครับ แต่ว่าจุดที่ผมใส่ จุดนี้ครับเนี่ย มันมีนกอ่างเสียงหน่อยครับ ที่พวกวางเกียรติว่ามันหวงต้นนั่นละว่าซั่น แต่ว่าผมบ่ได้ฟังบันไดครับ เอาคือเป็นแนวนี้เอา เลี้ยงเบิ่งครับผม เพิ่นผู้วางเกี่ยวว่าสิย้ายว่าแถวนี้แหละครับย้ายว่าทางนอก ผมก็ใส่ฟังเสียงเล่นอยู่นี่อาจารย์ ขวางหน้า ของไห้อ้อยครับ เอา ไว้ประมาณนี้ก่อนครับผม
ผมก็ได้เสียงน้อยละมั้ง ปิดคลิปเลย
ครับ ปิดคลิปแล้วอาจารย์ สวยแล้ว มื้อนี้ มาแล้วล่ะตัวหนึงอาจารย์ทุกท่าน ใส่อยู่ข้างหน้านี่ครับนี่ นกกำลังเข้ากัน ปลาบกม่วง แต่ มันหยาบ น
จักเขามันพางดอก
กตัว ของผู้กองเกียรติกับคู่หลายเที่ยเหรอ
คู่อยู่แต่มัน
มันที่ใกล้กัน
เสียบ่ได้หรอกมัน
อยู่ใกล้กันแหละ
อยู่ใกล้กันมันก็คู่ เหยียบบ่เหยียบดอก
เป็นรุ่นครับเนี่ยอาจารย์ เป็นรุ่นว่าเป็นนกอ่างวะแต่ว่าเชี่ยวมันนกอ่างแท้ๆแล้วตัวนั้นหวง เป็นว่า
อ้างสองอ้างสาม
อ่างเป็นอ่างหลงอยู่เนาะครับ
อ้างลง
บางเที่ยก็อ่างบางเที่ยก็บ่อ่าง นี่เขาเอิ้นว่าอ่างหลงครับอาจารย์ เป็นนกเสียงน้อยตามเป้าหมายครับ นกเสียงน้อยครับ อ๋อ ไปรุ่นเบิ่งอาจารย์ สิได้เอานกลงแล้วครับมื้อนี้เอานกของ ตัวของเสียนินออกมาให้ครับเอามาลองทดลองเบิ่งครับ ทดลองเบิ่งกับหมานครับนี่หมานแล้วล่ะอาจารย์ซุ่มเสียงมันก็ประมาณนั้นแหละ ซุ่มเสียงนก ตัวต่อ
ต้นเสียงกลาง
เสียงกลางครับ สวยแล้วมันก็ลายไปนำทั้งมันล่มครับเดี๋ยวนี้ก็เข้าบ้านได้มื้อนี้ เหตุการณ์เหตุงานต่อจักหน่อยครับ อาจารย์คลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชม ตลอดนะมาตลอดครับ กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ สำคัญครับผม เล่นในม่วนเล่นในสนุกหลายอาจารย์เล่นนกก็ได้ คนมักครับมักน้ำกันแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมกับผู้กองเกียรติขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม โอเค